อ่ะน้องเมย์ถามน้องเมย์หน่อยสมัยที่ออมเงินในสมัยก่อนเนี่ยมีการออมเงินได้กระปุกออมสินจากธนาคารออมสินบ้างไหม
เธอหูเยอะเลยค่ะที่บ้านใช่เวลาวันเด็กเนาะเวลาเราวันเด็กนะแล้วเราไปฝากเงินที่ธนาคารออมสินเราก็จะได้
สะสมเงิน ครับ สิ่งที่อยากได้นอกจากเงิน
กระปุกออมสินเป็นของสะสมเลยนะ
กระปุกออมสินเชื่อ่ว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ก็เช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนูๆน้องๆครับล่าสุดมีข่าวดีจากธนาคารออมสินเตรียมจัดนี่เลย
ใช
GSB SAVING Forum 2025 เรื่องของวันออมแห่งชาติครับเขามีแนวความคิดด้วย AI and ออมส่งเสริมการออมยุคใหม่พร้อมกับมีเวทีการประกวดด้วยคุณผู้ชมครับกระปุกออมสินแห่งโลกยุคดิจิทัลชิงเงินรางวัลกว่า 110,000 บาทครับ
ค่ะโดยธนาคารออมสินนะคะได้เตรียมจัดงานใหญ่ค่ะ GSB SAVING Forum 2025 เนื่องในวันออมแห่งชาติ 31 ตุลาคม 2568 ภายใต้แนวคิด AI and ออม ออมยุคใหม่สร้างสังคมไทยให้ยั่งยืนนั่นเองค่ะ เพื่อเปิดเวทีนะคะเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์ด้านการออมในโลกดิจิทัล แสดงให้เห็นถึงพลังของ AI บวกกับการออมในปัจจุบันนะคะทำให้สร้างวินัยทางการเงินและสังคมแห่งการออมที่ยั่งยืนหนึ่งในไฮไลท์สำคัญเลยนะคะนั่นก็คือกิจกรรมประกวดออกแบบกระปุกออมสินแห่งโลกยุคดิจิทัลค่ะเชิญชวนคนรุ่นใหม่นะคะร่วมสร้างสรรค์งานออกแบบผ่าน
ครับ
AI Generative Tool นะคะก็คือใช้ AI ในการสร้างสรรค์ในการออกแบบถ่ายทอดแนวคิดการออมในมิติใหม่ค่ะพร้อมชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า
ครับ ออกแบบ
110,000 บาทค่ะตอกย้ำภารกิจสำคัญของธนาคารในการส่งเสริมการออมและสร้างวินัยทางการออมอย่างต่อเนื่องค่ะ
มาดูกันบ้างครับกิจกรรมการประกวดการออกแบบกระปุกออมสินแห่งโลกยุคดิจิทัลครับเปิดรับผลงานจากผู้ที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปนะครับโดยผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะส่งผลงานออกแบบชิ้นงานใดก็ได้ครับที่สร้างสรรค์ด้วย AI Generative Tool นะครับคนละ 1 ชิ้นไฟล์นะครับต้องไม่เกิน 5 เมกะไบต์ในรูปแบบของ JPEG หรือว่าเป็น PNG ก็ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงนู่นเลยครับ 15 ตุลาคม 2568 โดยธนาคารครับก็จะมีการคัดเลือกและก็ประกาศรายชื่อผู้ที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันในวันที่ 21 ตุลาคม 2568 หลังจากนั้นครับก็จะมีการจัดการแข่งขันเพื่อเฟ้นหาผู้ชนะเลิศครับในงาน GSB SAVING Forum ในวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ซึ่งนั่นก็คือวันออมแห่งชาติใช่ไหมครับณ
ค่ะ
ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ซึ่งผู้เข้าร่วมแข่งขันครับจะต้องมีการออกแบบกระปุกออมสินภายใต้โจทย์และก็เวลาที่กำหนดนะครับโดยใช้ AI Generative Tool นะครับในการออกแบบโดยจะมีการตัดสินนะครับได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งจากธนาคารออมสินและก็ผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าจากวงการ AI และก็วงการโฆษณาครับไม่ว่าจะเป็นคุณเมธากวี ศรีตบุตรผู้เชี่ยวชาญด้าน Generative AI และก็อีกหลาย ๆ ท่านเลยมาร่วมตัดสินด้วย
ค่ะทั้งนี้นะคะของรางวัลนะคะผู้ชนะเลิศเนี่ยจะได้รับเงินรางวัลจำนวน 50,000 บาทค่ะรางวัลที่2นะคะได้รับเงินรางวัลจำนวน 30,000 บาทรางวัลที่3มีเงินรางวัลจำนวน 20,000 บาทค่ะและรางวัล Popular Vote จำนวน 10,000 บาทรวมมูลค่าทั้งสิ้น 110,000 บาทเลยค่ะผู้ที่สนใจนะคะได้ดูข่าวนี้ได้รับชมตอนนี้ถ้าสนใจอยากจะน้องๆที่สนใจก็สามารถสมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมผ่าน
ครับ ทำยังไง
QR Code นะคะนี่เลยสมัครได้เลยเนี่ยมี QR Code ขึ้นให้สแกนได้เลยค่ะหรือว่าจะลองเข้าไปดูใน
สแกนได้เลยใช่ไหมครับ
Facebook ของธนาคารออมสินดูก่อนก็ได้เนาะเผื่อเขามีเงื่อนไขแล้วก็มีกติกา รายละเอียดเพิ่มเติมให้ดูค่ะ
ใช่แล้ว นี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสนใจนะครับรีบเลยไม่อยากให้พลาดนะครับก็บอกว่าเงินรางวัลก็เยอะด้วย
ใช่แล้วก็เป็นการ
นะครับแล้วก็โอกาสเนาะ
พัฒนาน้องๆด้วยน้องๆเยาวชนแน่นอนว่าหลายๆท่านน่าจะมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็อย่างที่บอกเราจะได้ มีกระปุกออมสินใหม่
ใช่แล้วใช้ AI Generative Tool นะครับในการออกแบบด้วยก็น่าสนใจมาก ๆ เลยกับแคมเปญดี ๆ จากธนาคารออมสินนะครับ GSB Saving Forum 2025 นะครับฝากคุณผู้ชมด้วยที่สนใจนะครับ